แม่จ๋า วันนี้ผมพาลูกสะใภ้ มาแนะนำตัวให้แม่ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
นี่หล่อน ยังไม่ได้แต่งงานกันเลยจะมากราบตักลูกชายฉันทำไม
แต่สิ่งเนี้ย อาจจะต้องได้แต่งงานกันนะคะคุณแม่ ก็แน็กเขาเล่าให้ฟังว่าคุณแม่บ่นอยากอุ้มหลาน อยากให้แน็กเขาแต่งงานเร็วๆหนูก็เลย ชิงสุกก่อนหาม ทำหลานให้คุณแม่ค่ะ ดีใจไหมคะ เป็นเพศชายด้วยนะคะคุณแม่ตระกูลของคุณแม่เนี่ยก็จะมีคนสืบสกุลแล้วนะคะ
แม่ครับ ตอนเนี้ย แม่ก็จะเป็นย่า แม่จะมีหลานแล้วนะครับแม่ดีใจไหมครับ แม่ แม่ดีใจจะเป็นลมเลยเหรอครับ
เรียกคุณย่าสิลูกคุณย่าเป็นลมเหรอ
นี่เธอ อายุเท่าไหร่ทำไมถึงรีบแต่งงาน รู้จักกันดีแล้วเหรอจะอยู่ด้วยกันรอดไหม
<laughs> คุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องนั้นน่ะ เราสองคนรู้จักกันดีค่ะคุณแม่ รู้จักถึงขั้นแนบชิดสนิทสนม รู้ลึกไปถึงข้างในเลยค่ะ
เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ คือว่าผมกับเมยเนี่ย ทำงานที่บริษัทเดียวกันนะครับ เราก็ คุยคุยกันมาหลายเดือนแล้วอะครับ
ใช่ค่ะแม่ วันนั้นเป็นวันที่พวกเราสองคนต้องไปสัมมนาที่ต่างจังหวัดอะค่ะ แล้ววันนั้นมีปาร์ตี้หลังเลิกงานนิดๆหน่อยๆอะค่ะ พวกเราสองคนก็ต่างคนต่างดื่มแล้วก็เมากันเล็กน้อย หนูเองเนี่ยกลับขึ้นห้องเองไม่ไหว แม่เขาก็เลยอาสาขึ้นไปส่ง ด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายอะคุณแม่ สัญชาตญาณดิบ อารมณ์พุ่งพล่านของวัยรุ่นชายหญิงที่อยู่ด้วยกันสองต่อสองอะ มันก็ทำให้เกิดอารมณ์
ทำไมหล่อนถึงพูดหน้าไม่อายแบบนี้
แม่ครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอะครับ ไหนแม่บอกผมว่า แม่อยากได้หลานไม่ใช่เหรอครับ ผมก็ รีบทำหลานให้แม่แล้วนี่ไงครับ
แล้วหล่อนน่ะมีอะไรคู่ควรกับลูกชายฉันบ้าง มีความรับผิดชอบต่อตนเองหรือเปล่า
มีค่ะคุณแม่ ในชีวิตผู้หญิงเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่หนูมอบให้กับแน็กเขาก็คือ ความบริสุทธิ์ของหนูค่ะ หนูให้เขาเป็นคนแรกเลยนะคะคุณแม่ และที่สำคัญเนี่ยความรับผิดชอบหนูก็ต้องมีแน่นอนค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนยืดอกพกถุงค่ะ แต่ ลูกชายคุณแม่เขาบอกว่าเขาไม่ยอมซัก
พอพอ แกหยุดทำหน้าแบบนั้นเลยนะ แกมันไม่รู้จักมันยายหญิง มันรักแกจริงหรือเปล่า หรือหวังแค่เงิน แล้วดูแต่งหน้าแต่งตัวทำผม ฉันไม่ให้แกแต่งงานหรอกนะ
ทำไมแม่พูดแบบนั้นล่ะครับ ผมจะบอกความจริงให้แม่ฟังนะ ผมนั่นแหละ ที่เป็นคนตามจีบเขาอะ
เอ่อ อีกอย่างนะคะคุณแม่หนูทำงานบ้านไม่เป็นเลยอะค่ะ เรื่องรับผิดชอบในบ้านแม่ต้องเป็นคนทำทุกอย่างเลยนะ แล้วจะไปไหนคะหนูยังไม่ให้คุณแม่ทำเลย
แกรีบไสหัวออกจากบ้านฉันไปเลยนะ ไป
แม่ แม่ใจเย็นก่อนนะครับ เมยคุณกลับบ้านก่อนเถอะเดี๋ยวเคลียร์กับแม่ให้
ไม่ค่ะคุณสามี
แม่ แม่ แม่เอ้ย เมยไปก่อน โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้
เน่ เธอเป็นถึงประธานบริษัทนะ จะมานั่งอดอะไรตายอยากอะไรแถวนี้
นั่นสิ ไม่สมที่ makeover ให้สวยชิง แม่ออนิวขนาดนี้เลย
จริง
ฉันชอบแน็กจริงๆนะ แล้วฉันก็อยาก ให้แม่ของแน็กรับตัวฉันให้ได้อะ งั้นพรุ่งนี้ฉันจะมาหาแม่แน็กใหม่
ฮะ ก็ดี เดี๋ยวตื่นมาตีห้าแต่งตัวให้อีก
ใช่ พรุ่งนี้อยากแต่งเป็นอะไรล่ะ
อืม โอเคเดี๋ยวไปส่ง
พรุ่งนี้แต่งชุดอะไรให้มันดี
อะไรก็ได้ มันอยากแต่งอะไรก็แต่งเถอะตื่นตั้งแต่ตีห้าเหนื่อย หน้าฉันมันหมดละฉันนอนน้อย
สวัสดีค่ะ
ทำไมแกยังกล้ามาที่นี่อีก ออกไปเลยนะ ออกไป
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะแล้วเมื่อวาน
ฉันบอกว่าให้แกออกไป
เมื่อวานมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอ่ะคุณแม่ฟังมันหน่อยนะ please นะคะ
แม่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 ครับ แม่ฟังที่เมยเขาอธิบายก่อนกันนะครับใจเย็นๆก่อนครับ นะครับ
อืม
เป็นไงบ้างคุณ เข้าไปก่อน
สรุปแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง แกสองคนไปคบกันตอนไหน
คือ หนูแอบชอบแน็กลูกชายของคุณแม่ค่ะ หนูก็เลยไปปรึกษาเพื่อน
สวัสดีค่ะ user
พวกแก คือว่า ฉันแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งอะ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
ใคร
ก็แน็กพนักงานคนใหม่นั้นไง ฝ่าย engineer
พนักงานใหม่ อ๋อ แกมาปรึกษาถูกคนแล้วจ้า ว่าแต่ ไอ้พนักงานใหม่คนนั้นอ่ะเขารู้ป่ะว่าแกเป็นลูกประธานบริษัทอ่ะ
จะไปรู้ได้ไงเล่า แค่ฉันเดินผ่านเขานะ ฉันยังไม่กล้าสบตาเขาเลยอะ ฉันกลัวเก็บอาการไม่อยู่ก็เลย ไม่ได้พูดอะไร
จะไปยากอะไร ผู้ชายอะนะเขาก็ต้องชอบคนเทส
เทสอบอุ่นแม่น้องออนิวอะรู้จักปะ
ไอ้หนุ่มทรงเชงมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแม่น้องออนิวอะไรอย่างเงี้ย ทรงที่ แต่งตัวแบบอบอุ่นอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แล้ว ถ้าแต่งแบบนั้นไปแล้วเขาไม่ชอบขึ้นมา แล้วฉันจะทำยังไงฉันไม่กล้า
เธอนี่กระจอกเนาะ อย่าให้ใครรู้นะว่าเป็นเพื่อนของพวกฉันสองคนอะเสียระบบหมด
ใช่ ฉันจะมีแท็ก story ไอ จี เธอแล้วไม่ถ่ายลงด้วยงอน unfollow ไปเลย เนาะ
ใจเย็นๆช่วยฉันหน่อยนะ ขอร้อง
ได้
งั้นก็ไปรอตรงนู้นไป
เดี๋ยวพวกเราสองคน เปลี่ยนลุคให้เธอเอง
โอเค
กี้ พี่ขอแบบ ซอ สร้อยทอง หาให้แม่เลยนะเดี๋ยวแม่ไปเอา จ้า มีคอนเทนต์ลงอะ โซลา cushion กันแดดคุมมันทาปุ๊บแห้งปั๊บ มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสทั่วประเทศราคาเพียง สี่สิบเก้า บาท เมย ถ้าแกอยากสวยเหมือน มะเหมียวอ่ะ แกเอาไปใช้เลย
เฮ้ย เนี่ยเหรอแม่น้องอนิวอ่ะ
ใช่ ใช่เลย
ก็ ตาหอยแครงปากมาสด้าแบบเนี้ย ตรงตามเล็กเป๊ะ
มันจะได้ผลเนาะ
ได้สิ ผู้ชายเขาชอบผู้หญิงอบอุ่น อ่ะหมายถึงอบอุ่นแบบแม่น้องออนิวอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องใส่เอวสูงเบอร์นี้เลยเหรอ
อ่าขึ้นอีกขึ้นได้อีก
ใช่เหรอ
ใช่ ฉันเตรียมรถไว้ให้แกแล้วด้วยนะข้างนอกอะ เร็วๆเดี๋ยวผู้ชายรอก็
นี่ แต่งให้มันขนาดนั้นอะทำไมหน้ามันยังเนียนกริบอยู่อะ
นี่ไง เอานี้ให้มันใช้
แล้วแกจะให้มันใช้ทำไมของดีๆแบบเนี้ย
โทษทีนะสองร้อยสี่สิบเก้าบาทเองนะถ้าเรื่องมากเดี๋ยวกู ไม่หมายถึงแบบเดี๋ยวซื้อให้ใหม่อีกซองหนึ่งนะ
เอามานี่
ไปไหนอะ ไปด้วย
ตั้งแต่น้องเป็นสาวผู้บ่าวบ่ทันเคยมีฮักผู้ใดจีบผู้ใดก็มิดซีลี ปานเหยียบหอยใส่ตม งมมาเห็นฮอดไง
ไม่ทราบว่า
ผู้ใดก็ซ้ำ
มีคนของใจหรือยังอะคะ แฟนอะค่ะ มีแฟนหรือยัง
ถ่ายคลิปไว้ ฉันจะเอาไปประจานมันในงานเลี้ยงรุ่น
แก เบาๆดิ
ขอโทษ ลูกสาวประธานบริษัท Action Group เซอร์แวงจำกัดมหาชน มาสารภาพรักกับชายหนุ่มด้วยสารรูป น่ารัก อกใหญ่ ปากเหมือนตุ๊กตา แม่น้องออนิว
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณไม่ชอบฉัน ฉันไปก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ดูดูไปแล้วเนี่ย คุณแต่งตัวแบบเนี้ย ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ
ชอบสองสองเหรอคะ แม่น้องออนิวอ่ะ
โดนใจเลยครับ ตกลงครับ เราเป็นแฟนกันนะ
ทำไมมันไม่ได้ผลนะ เทที่สร้างกับร่างที่เป็น ไหนแกบอกว่ามันจะ work ไง แกคิดเองคนเดียวค่ะฉันไม่รู้
ไปหรอ
มันเป็นจังใดมาเห็นหน้าอ้ายแล้วใจสั่น
ขับเลยค่ะ
มันเป็นวันวันเป็นคือกันอยู่บ่พี่ตั้งแต่ใหญ่มาเป็นสาวก็บ่เคยเป็นจังซี่อยากฮู้อีหลี
เดี๋ยวจะซ้อนท้ายให้ ใช่ไหมคะ
ว่ามันเป็นย้อนหยังนี่บ่เขาเอิ้นว่าความฮักนี่บ่เพิ่นเอิ้นว่าความฮัก
เรื่องราวทั้งหมด ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนของหนูแกล้ง ให้แต่งตัวเป็นแม่น้องออนิวอะ แต่วันนี้หนู แต่งที่เป็นตัวเองมาแล้วนะคะแม่ ตัวตนของหนูเป็นแบบนี้ค่ะ
แน็ก สรุปแล้วแกไม่ได้ทำผู้หญิงคนนี้ท้องใช่ไหม
หนูไม่ได้ท้องค่ะ หนูกับแน็กเพิ่งคุยกันได้ไม่นาน อีกอย่างเราสองคนเพิ่งคบกันด้วยค่ะ อย่างมากสุดก็แค่ จับมือกันเฉยๆค่ะ
อย่างนี้ค่อยโล่งใจหน่อย นึกว่าจะได้เลี้ยงหลานโดยไม่ได้ตั้งใจซะแล้ว
คุณแม่คะ งั้นก็แสดงว่า คุณแม่อนุญาตให้หนูเป็นแฟนกับแน็กแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ เอามือออกจากลูกชายฉันเลยนะ นี่ เรียนจบที่ไหนมา
อ๋อแม่ครับคือว่าเมยเขาเนี่ยจบมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ มหาลัย Harvard University อ่ะ
แล้วพักอยู่ที่ไหน
คอนโดใจกลางเมืองของเราเนี่ยแหละครับ คอนโดใจกลางเมืองของเราเนี่ยแหละครับ สูงมากเลย
แล้วทำยังไงมา
หนูขับรถมาเองค่ะ
พ่อแม่ล่ะทำงานที่ไหน
แม่ครับ พอเธอ หยุดกดดันเขาได้แล้ว
อ่ะเรียนถึงเมืองนอกมากินขนมนี่เป็นไหม
หนูชอบขนมปี๊บอันนี้มากเลยค่ะแม่ โอ้โห
ดื่มเป็นไหม เบาๆหน่อยสิเดี๋ยวก็เมาหรอก
โอ๊ยแม่ครับ เมยเขาเนี่ยคอแข็งจะตาย ตอนนั้นนะครับที่เราไปงานสัมมนากันอะ ผมกับเมยเนี่ยดื่มหนักมากเลยนะครับ ผมอะเมาเละเลยส่วนเมยเขาอะ ก็ยัง ไหวอยู่เลยเขาเป็นคนแบกผมขึ้นห้องเลยนะครับเขาดูแลผมได้อะ ไหนๆก็ได้ดื่มกับแม่แล้วอะ มา แม่ครับชนแก้วครับ มา
คุณแม่คะ คุณแม่ เกิดท่าไหนคะ ทำไมถึงมีลูก ชายที่หล่อเหลาขนาดนี้อะ ในชีวิตของหนูอะ ไม่เคยเห็นใครหล่อเท่านี้มาก่อนเลย ตอนที่หนูเจอเขาครั้งแรกนะ หนูก็รู้ทันทีเลยอะ ว่าเขาต้องมาเป็นสามีของหนู
อืม
อืม ถ้าคุณแม่ไม่เชื่อ คุณแม่ก็ลองเอาหู มาแนบที่ตรงหัวใจนะคะ มันจะมีเสียงกระซิบข้างในว่า รักแน่มาก ไม่รู้ว่าคุณแม่จะได้ยินบ้างไหมอ่ะ
แค่เขาสบตาตัวเองครั้งแรกอ่ะ มันก็ชัดเจนเลย เขารู้สึกว่ามันคือรักแท้ เขาสัมผัสด้วยหัวใจ ไม่รู้ว่าใครจะมาเทียบเธอได้แล้วนะ
แม่ตัวไง
อยู่แค่นาทีที่เธออยู่แสนไกลแค่นี้เองอ่ะ
พอ พอได้แล้ว ถ้ารักกันขนาดนี้อ่ะพรุ่งนี้ก็ไปจดทะเบียนกันเลยไป แล้วค่อยไปดูฤกษ์แต่งงานเอา พอใจยัง
เราเกิดมาเพื่อคู่กัน เหมือนดังฝัน จะมีไหมวันนั้น วันที่ได้พบเธอ จะมีฉันและเธอเคียงกันจะอยู่คู่กันแสนนานเชื่อใจฉันนะเธอเพราะเธอเกิดมาเพื่อคู่กันที่ปัญหาพบเจอจับมือฉันแล้วเดินข้ามไปด้วยกัน ตื่นตอนเช้าขึ้นมาลืมตาแค่เพียงแค่เจอหน้าเธอหากวันไหนไม่ได้เจอก็เพ้อถึงทั้งวันนั่นเป็นเพราะรักเธอไม่อาจเผลอหัวใจไปคิดถึงใคร